สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube วันนี้ยายดวงมีอะไร มาบอกนี่เห็ดโคนขึ้นเยอะแยะเลยที่สวน ข้างบ้านเลยนะเนี่ยไม่ได้ไกลเลยนี่ยายออกมาเผาโทรศัพท์ เอ๊ะไม่ใช่ <laughs> ออกมาเผาขยะโอ้ยเห็นเห็ดโคนดีใจมาก นี่ในกระป๋องนี่ยายเก็บได้แล้ว กอหนึ่ง นี่แล้วนี่กอที่สอง ยายจะเก็บก่อนนะ ดูดิ อันนี้เน่า ดูดิ อุ้ย ดีใจ นี่ เยอะแยะเลย อันนี้ก็ใช้ได้อยู่ ยังมีอีกหลายกอเดี๋ยวยายพาไปดู เดี๋ยวเอากอนี้ก่อน เอากอนี้ก่อนเนาะ ยายก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเห็ดโคนไหมพอดีมีคนมาฉีดยา ยายก็เลยถามเขาฉีดยาไอ้นี่ ยาหญ้า เขาบอกเห็ดโคน เห็ดโคนใหญ่ โอ้ยดีใจดีใจ เห็นมีแต่คนอื่นเขามาหาเห็ดผึ้งเห็ดอะไรในสวนเนี่ย แต่เจ้าของไม่เคยได้หา อันนี้เจอเองเลยเนี่ย ข้างบ้านเลยนะเนี่ย นี่ไงยายกำลังออกมาเผาขยะ ขยะยังไม่ติดเลย ทิ้งไว้ก่อน ขอเก็บเห็ดก่อนนี่ นี่นี่นี่เห็นไหมนี่กอหนึ่ง กออันนี้กอเล็ก แต่ก็มีหลายดอกอยู่นะ เห็ดโคนใหญ่ดูที่เนี่ย ไม่เคยได้ออกมาดูเลย ยายมัวแต่ไปขายของไงไม่ได้อยู่บ้าน น้องสาวอยู่อุ้ย โอ้ยเสียดายเนี่ย ดีใจมากๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวไปดูตรงอื่นต่อ นี่ โอ้ย นี่อีก สองดอก แล้วก็มี นี่อีก ไม่ได้เอามีดแงะ อุ้ย จะได้ นี่อีก นี่เห็นไหม อันนี้ติดบ้านเลยนะเนี่ย อันนี้ถอดง่าย โอ้โห นั่นอีก นี่อีก โอ้ย มีคลิปเก็บเห็ดแล้ว นี่อีก ทิทา ถ้าเจอเห็ดอย่าฉีดนะ เจอเห็ดบอกป้า จ้า พอดีมีคนมาฉีดยา <laughs> เนี่ยติดถนนเลย โอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น เดี๋ยวเก็บเสร็จค่อยไปเผาขยะ เนี่ยติดบ้านเลยนี่ ไม่ใช่ไกล นี่เต็มกระป๋องแล้ว นี่ เยอะอยู่นะ เต็มกระป๋องเลย ไม่คิดว่าจะมีคลิปเก็บเห็ดกับเขาด้วย อันนี้ก็เจออีกหมู่นึง แต่ไม่รู้เห็ดอะไร เดี๋ยวยายจะถามคนงานก่อน เห็ดมันแลอ่อนๆ อยู่นี่ เข้ามาในสวนมังคุด เจอมังคุดร่วงสองลูก มังคุดปีนี้ไม่ค่อยติดก็เลยไม่ค่อยได้มาดู เดี๋ยววันนี้บ่ายๆ ยายจะขึ้น จะลงมาสอยดูซิว่าจะได้สักแค่ไหน อาจจะได้สักกระป๋องสองกระป๋อง พอได้เอาไปกินเนาะ เจออีก ไม่เยอะตรงนี้ อุ้ย มดแดงก็เยอะ โอ้ย นี่ โอ้ย มาเห็นมันก็ตอนที่มันโรยหมดแล้ว แต่มันก็ยังกินได้อยู่ มันโรยหมดแล้ว หอยทากเยอะ ผลสรุปได้หนึ่งกระป๋อง เหนื่อย หอบเลย เดี๋ยวไปล้าง เอามาแกงเลียง โอเค ช่วงนี้ยังไม่ได้ลงคลิปนะคะ ยังไงยายก็ขอฝากไปด้วยนะคะ ช่วงนี้ไม่ว่างไปขายของ ไปช่วยหลานขายของเดี๋ยว แต่วันนี้ไม่ได้ไป อุ้ยเหนื่อย เดี๋ยววันไหนไปแล้วเดี๋ยวจะรีวิวร้านให้ดู เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวต้มยำกับร้านอาหารญี่ปุ่น อยู่ในร้านเดียวกัน เดี๋ยวยายไปทำงานแล้วเดี๋ยวยายจะรีวิวร้านให้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ